สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาดูอัปเดตของวันที่ สิบสอง กันนะวันพฤหัสวันนี้ก็มีอัปเดตใหญ่มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วก็มาสรุปสำหรับกิจกรรมกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง และมีตัวละครหรือการ์ดอะไรที่น่าเลือกกันบ้างในส่วนของอีเวนต์ตรุษจีนกันนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างสำหรับวันนี้ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปผมก็มีร้านเติมเกมมานำเสนอ และก็สินค้ามานำเสนอกันสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกสะดวกปลอดภัย และก็บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำ Pay to Win บอกเลยว่าร้านเติมเกม Pay to Win เนี่ยถูกสะดวกปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้องที่ Pay to Win สำหรับใครที่กำลังมองหาฟิล์มมือถือ ผมก็ขอแนะนำฟิล์มคุณภาพสูงจากพี่เปา iHAVECPU นั่นก็คือ iHAVEFiLM ฟิล์มกระจกคุณภาพแข็งแรงทนทานมากกว่าฟิล์มคือการป้องกัน ฟิล์มกระจกคุณภาพสูง ป้องกันแข็งแรงทนทานต้องที่ iHAVEFiLM วันนี้ก็จะมีในส่วนของล็อกอินอ่าคุณเจคุณที่คุณเป็นซิลหลัวปกติ แล้วก็มีล็อกอินตรุษจีนนะนี่ล็อกอินครบเจ็ดวันก็จะได้บัตรเดือนมาหนึ่งใบนะนี่เลยก็จะได้กรอบตรุษจีนมาด้วยตรงนี้ แล้วก็จะมีอัปเดตตรงเทศกาลตรุษจีนนะตรงนี้นี่เลย ก็ทุกคนก็สามารถไปลง dungeon ทีมล่าวิญญาณ หรือจะเป็นทีมล่าวิญญาณตรงเนี้ยก็จะสามารถได้รับสมบัติไปขุดหาโทเค็นหรือของเอามาแลกของรางวัลนะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าตรุษจีนตรงนี้เลย นี่มีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยไฮไลท์สุดๆก็จะเป็นกล่องเลือกการ์ด UR นี่นะ เป็นแบบระดับ UR เลยนะ ก็คือแบบมาแบบเต็มๆเลย UR มีทุกการ์ดในเกมเลย แล้วก็จะเป็นกล่องของสหายนะ กล่องเลือกสหายตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าการ์ดเนี่ยควรเลือกอะไรแล้วกันนะสำหรับมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำของการ์ดเทพแล้วกัน ถ้าใครแบบอยากได้การ์ดเทพเนี่ย ผมจะแนะนำเป็นอยู่แบบประมาณตัวสองตัวแล้วกัน ก็จะเป็นปี่ปี่ตงนี่ ปี่ปี่ตงอันนี้คือดีมากนะ ถ้าใครแบบอยากได้เพิ่ม damage เนี่ยก็คือปี่ปี่ตงอันนี้ดีมาก แล้วก็จะเป็นเซเลนเซียตรงนี้นี่เลย แต่ถ้าใครยังเวลไม่ถึง เก้าสิบ ยังไม่ไม่มีแบบปลดล็อก status ทง status เทพก็เราจะมาเลือกการ์ดธรรมดาก่อนก็ได้ ก็จะเป็นการ์ดที่แนะนำก็จะเป็นหมาหงจิ้นนะหมาหงจิ้นหนึ่งเป็นจูจูชิงหนึ่งถ้าใครยังทำหมาหงจิ้นกับจูจูชิงไม่เต็มสิบเนี่ยก็แนะนำให้เลือกสองการ์ดนี้ก็ได้นะ หรือถ้าใครจะหรือใครทำห้าแล้วอยากทำการ์ดอื่นก็ไปข้ามไปการ์ดอื่นเลยก็ได้นะ จะแนะนำเป็นเฉินซินตรงนี้ ถ้าจะเป็นสายแบบ buff buff แบบดามง damage ก็จะเป็นเฉินซินนะ แล้วก็จะเป็น มู่ไปก็สำคัญเหมือนกันถ้าครับถ้าแบบเลเวลสิบแบบมู่ไปเก่งมาก ถ้าแบบมีสิบใบอ่ะอ่า เสียวอู่นี่ติดไว้สักสาม สามหรือห้าใบก็ได้นะเสียวอู่เนี่ยอาจจะเป็นการ์ดที่แบบอ่าไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็นการ์ดที่แบบให้ buff แล้วแบบ cooldown นานมากสำหรับ buff เสียวอู่เนี่ย ที่แนะนำจริงๆก็จะมีเนี่ยหมาหงจิ้นจูจูชิงแล้วก็เฉินซินนี่แล้วก็พวกนี้ถ้าทุกคนแบบอ่ามีติดไว้ก็ได้นะแล้วแต่นิ่งหรงหรงกับถังซานหญ้าเงินครามเนี่ยหลักๆคือสามตัวนี้เอาเลยนะหมาหงจิ้นจูจูชิงแล้วก็เฉินซินตรงนี้นะบอกเลยว่าสามตัวนี้เพิ่ม damage ให้ดีเยอะมากนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของการเลือกการ์ดนะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องสหายใช่ไหมกล่องสหายเอาเอาตัวที่ผมแนะนำที่แบบดูแล้วแบบดีเลยนะก็คือนี่เลย นี่เฉินซินแขนขาดเฉินซินเนี่ยคือดีมากแล้วก็เป็นทางเฉินสหายทางเฉินเนี่ยคือดีมาก หรือถ้าใครมีสองตัวนี้แล้ว แล้วยังไม่มีตัวสหาย UR ตัวอื่นก็แนะนำให้เลือกตัวสหายที่เรายังไม่มีนะก็ถ้าใครขาดตัวไหนก็ไปเลือกตัวนั้นนะเพราะว่าสหาย UR ถึงมันจะสองดาวอ่ะมันดีกว่าสหาย ssr แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะมันให้ buff ที่ค่อนข้างเยอะนะถ้าใครไม่มีตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไปก่อนเลยก็ได้หรือถ้าใครมีทุกตัวแล้วแล้วอยากจะเพิ่มดาว ผมก็ขอแนะนำ อ่าเฉินซินแล้วก็ถังเฉินนะให้ขึ้นสามดาวเลยหรือว่าถ้าใครมีเฉินซินกับถังเฉินสามดาวแล้วก็ก็อาจจะไปเลือกพวกแบบอ่าไอ้หมาหงจิ้นก็ได้นะนี่หมาหงจิ้นสามดาวก็ดีแล้วก็เป็นเซเลสตีสามดาวก็ดีเหมือนกันตรงนี้ หรือว่าจะเป็นถังซานก็ได้สามตัวนี้ถ้าใครแบบอยากเพิ่มดาวที่แบบ อ่าสามดาวนะแต่สำคัญหลักๆคือนะเฉินซินกับถังเฉินเนี่ยคือเป็นสหายที่เพิ่ม damage ให้แบบเห็นผลแล้วมันคือดีมากๆอ่ะทุกคนต้องมีเลยนะสองตัวนี้นะหลักๆเลยนะถ้าใครคิดอะไรไม่ออกคือสแปมสองตัวนี้เลย นี่ก็จะประมาณนี้ในส่วนของสหายนะก็อย่าลืมไปดู ไอ ดี ตัวเองด้วยนะถ้าไม่มี UR ตัวไหนก็เลือก UR ตัวนั้นนะอย่าเพิ่งทำดาวก่อนมีสหาย UR ให้ครบหมดทุกตัวแล้วค่อยเพิ่มดาวนะนี่คือคำแนะนำเลย ของต่อมาก็จะเป็นพวกแบบอ่าแฟชั่นแล้วเนาะเออนี่น่ารักดีนะไอ้พวกไอ้เป็ดเนี่ย มันรู้สึกมันร้องเลยมันร้องแบบเนี่ยมันจะเหมือนแบบไก่โอ๊กเปล่าก็ไม่รู้นี่ แล้วก็มีอ่าพาหนะใหม่นะนี่เป็นแบบอะไรจรวดตรุษจีนเหรอแล้วก็นี่ก็จะเป็นดอกไม้กล่องติดอาวุธแล้วก็พวกแบบที่เอาไปอัพตัวละครต่างๆนะนี่จะเป็นที่ล้างการ์ดที่ตีบวกก็ว่ากันไปตรงนี้แล้วก็จะมีเก็บอั่งเปาด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมไปเก็บอั่งเปาตามเวลาด้วยนี่มันก็จะได้พงได้เพชรสุ่มกันไป นี่ก็จะประมาณนี้ที่เหลือก็มันก็จะเปิดทยอยเปิดแบบอ่าตามวันนะวันที่สิบสี่วันที่สิบเก้าอะไรเงี้ยนี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกสองวันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดตรงประกาศเนี่ยมันจะมีวงล้อโชคดีมานะทุกคนก็เตรียมเพชรไว้ด้วยละกันเนี่ยมาไวมากรอบเนี้ยคือมากลางเดือนเลยเนี่ยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ด้วยเนี่ยก็ทุกคนอย่าลืมเตรียมเพชรมาสุ่มกันด้วยนะมาไวจริงๆรอบนี้ ตอนนี้เพชรผมก็มี สามหมื่นห้าพัน นะโอ้โหก็คือแบบ น้อยอยู่นะปกติอะวงล้อมารอบนึงก็อาจจะมี สี่ห้าหมื่น ก็แบบว่ากันไปเนาะรอบนี้มันมาไวจริงๆเพราะมากลางเดือนเลยก็อาจจะเก็บได้เท่านี้เดี๋ยวอีกสองวันเราก็จะมาสุ่มวงล้อโชคดีให้ดูกันนะก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนรอบก่อนแต่ก็นะมีเท่าไหร่สุ่มเท่านั้นละกันเผื่ออาจจะดวงดีได้พาลงพานะมาด้วยตรงนี้ แล้วก็เรามาดูของที่สามารถขุดได้ในส่วนของกิจกรรมตรุษจีนดีกว่าที่เราได้แผ่นขุดสมบัติมานะนี่ ของที่ได้ก็จะมีนี่เลยนี่ดาวหยกแล้วก็เป็นเพชรแล้วก็ไม่ใช่เออเพชรถูกแล้วแล้วก็เป็นที่ล้างการ์ดแล้วก็เป็นที่ตีบวกแล้วก็เป็นภายในแบบสุ่มหน้านี้ไม่ได้เลือกเองนะแล้วก็เป็นหินถามจันทร์เอาไว้สุ่มนะแล้วก็หินจันทร์บริสุทธิ์ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นกล่องการ์ดเลือกเองนะโอ้เป็นระดับ ssr นะใครขุดได้นี่คือดวงดีมากเลยนะตรงนี้ก็ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูของต่อไปของชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นโอ้พาหนะเลือกเองโอ้ถ้าใครขุดได้นี่คือแบบดวงดีมากๆเลยอะนะแนะนำนะใครขุดได้คุณมอไซค์เลยบอกเลยว่าเป็นพาหนะที่เร็วที่สุดในเกมนะสามารถวิ่งไปแบบแว้นไปเปิดหรือว่าไปแบบเปิดไฟเปิดอะไรได้แบบไวเติมไฟอะไรได้ไวมากสำหรับมอเตอร์ไซค์
Nice.
นี่บอกเลยว่าเท่มาก คุกกี้แล้วก็เป็นคุกกี้นะคุกกี้เนี่ยก็น่าจะขุดแล้วสุ่มว่าเราจะได้คุกกี้มากี่อันแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลตามร้านค้าตรุษจีนนะตรงนี้ก็ของก็ถือว่าดูดีอยู่นะก็อย่าลืมมาทำ quest แล้วก็ไปขุดกันด้วยในส่วนของตรงนี้นะ ต่อมาเรามาดูอัปเดตในอนาคตที่จะเข้ามาดีกว่าผมคิดว่านะอย่างแรกที่ผมเห็นเลยก็จะเป็นการ์ดนะผมพาไปดู มันจะมีการ์ดใหม่เข้ามาแล้วนะแต่กิจอีเวนต์ยังไม่มานะนี่นี่ก็คือการ์ดเสียวอู่เทพนะนี่มันจะเป็นการ์ดเสียวอู่นะบอกเลยว่าอย่างสวยอะนี่แค่ระดับ ssr เนี่ยผมพาไปดูระดับ UR นี่โอ้โหระดับ UR อย่างสวยอะการ์ดเสียวอู่ว่ะนะเพิ่มความเสียหายกดดันด้วยอะเพิ่มความเสียหายพลังกดดันอ่า เนี่ยบอกเลยอย่างสวยนะเดี๋ยวรอแบบทางตัวเกมปล่อยมาให้สุ่มแล้วเราจะมาสุ่มแล้วก็มาดู skill วิเคราะห์กันดีกว่าว่ามันเก่งหรือเปล่านะนี่ก็แบบให้มาดู art คร่าวๆแบบอนาคตเนี่ยน่าจะมีการ์ดเทพมาแน่นอนนะนี่บอกเลยว่าสวยมากๆในส่วนของเสียวอู่ แล้วก็ต่อมาผมคิดว่าน่าจะมีสหายใหม่มานะเพราะว่า ล่าสุดมันเพิ่มแบบช่องสหายมาเนาะนี่ตรงนี้เห็นไหมมันเพิ่มสหายมาช่องสหายมาให้ใส่หนึ่งช่องนะอ่าผมได้ยินเขาข่าวข่าวมาน่าจะเป็นแบบปี่ปี่ตงร่างเทพนะสหายใหม่แต่ไม่รู้ว่ามาตอนไหนผมว่าน่าจะเร็วๆนี่แหละเพราะว่ามันปลดช่องสหายมาให้สายละก็อาจจะเร็วๆแบบ เผลอๆอาจจะมาแบบใกล้ๆกับการ์ดนี่แหละการ์ดเทพอ่ะเออผมคิดว่าอนาคตอ่ะน่าจะมีการ์ดเทพ เสียวอู่แล้วก็อาจจะเป็นสหาย UR ใหม่ร่างเทพปี่ปี่ตงอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราก็มาดูว่ากันไปนะตอนนี้ก็ที่กิจกรรมเข้ามาคร่าวๆก็จะเป็นตรุษจีนแล้วก็เป็นวงล้อโชคดีอีกสองวันนะเดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันนะก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าผมอธิบายตรงไหนตกหล่นไปหรือมีคำพูดใดว่าจะได้ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย